ในครึ่งปีแรกเรามีการเติบโตมากกว่า สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับเราก็เราก็คงการเติบโตของปีนี้อยู่ที่ สิบถึงสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็สุดท้ายในช่วงของไตรมาสสี่ซึ่งวันนี้เดือนตุลาแล้วนะครับเราเข้าสู่โค้งสุดท้ายของไตรมาสสี่ก็มุมของไตรมาสสี่ก็จะเป็นมุมที่มีการบริโภคการจำหน่ายน้ำมันเป็นไตรมาสที่สูงสุด เครื่องจักรกำลังทำงานก็คือในมุมของตัวรายได้กำไร ที่มาจากตัวธุรกิจ Non Oil นะครับซึ่งเติบโตโตวันโตคืนมากขึ้นเรื่อยๆในขณะที่ธุรกิจ Oil ไม่ได้บอกว่าไม่โตนะครับก็ยังโตเยอะอยู่พอสมควรนะครับแล้วก็ในมุมของหลายท่านอาจจะถามเรื่องค่าการตลาดก็อย่างอย่างที่เรียนนะครับค่าการตลาดวันนี้ก็ยังอยู่ใน ที่บาทเจ็ดสิบถึงบาทแปดสิบโดยประมาณ ตอนแรกเราตั้งไว้ สิบถึงสิบสอง แต่วันนี้เราปรับมาเป็น สิบถึงสิบห้า นะครับก็เพิ่นว่าตุลานี้มันเพิ่งหนึ่งในสามของไตรมาสสุดท้ายนะครับถ้าจะให้ชัดจริงๆก็อาจจะต้องเป็น เดือนพฤศจิกาแล้วตรงนี้ครับว่าจุดสุดท้ายแล้วหลังจากที่หน้าฝนผ่านไปเป็นฤดูพูดง่ายไตรมาสสามเป็นฤดูที่เขาเรียกว่า low season นะครับตอนนี้เรากำลังเข้าสู่ช่วง high season ครับ จี พี และกันกำไรขั้นต้นนะครับในครึ่งปีแรกก็ผมใช้คำว่า เจ็ดสิบหกเปอร์เซ็นต์ มาจาก Oil ยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ มาจาก Non Oil ซึ่งเราพยายามที่จะบอกว่าในปี สองห้าเจ็ดศูนย์ นะครับ Oil กับ Non Oil เนี่ย จี พี เนี่ยใกล้ๆกัน ห้าสิบ ห้าสิบ หรือดีไม่ดี Oil อาจจะเหลือ สี่สิบ Non Oil มาที่ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ครับ วันนี้สิ่งที่ค่อยๆทยอยนะครับวันนี้ก็คือตัว ธุรกิจร้านกาแฟพันธุ์ไทย นะครับที่เติบโต โตวันโตคืนนะครับปีที่แล้วเรามี จำนวนสาขาสิ้น สามสิบเอ็ด ธันวาคม สองห้าหกหก อยู่ที่ แปดร้อยแปดสิบสอง สาขาซึ่งเราคาดการณ์ว่าปีนี้เราจะขยายให้ได้นะครับ อย่างน้อย ห้าร้อย สาขาปิดที่ประมาณ หนึ่งพันสามร้อย กว่าๆถึง หนึ่งพันสี่ร้อย สาขา เราคาดการณ์ปีนี้นะครับตัว Max Card นะครับน่าจะมีสมาชิกโดยประมาณ ยี่สิบห้า ล้านสมาชิก แล้วก็เราคาดหวังว่าในปี สองห้าเจ็ดศูนย์ เราตั้งตัวเลขไว้ที่ สามสิบ ล้านสมาชิกครับ